ให้ติดตาม ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ ไปใส่เบ็ดอีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็มาจับเหยื่อครับเหยื่อขี้ตะเดือนครับ ใส่เดือนที่เลี้ยงไว้อยู่ท่อนี่ครับพี่น้อง นี่ใน ในบ่อเนี่ยในท่อ ท่อปูนนี่ครับ วันนี้ก็ที่จับนะครับ ครับ
มื้อนี้บ่หมานเลย
เอาโอ้นี่ เอาเบิ่งกันเด้อครับ เอา คุยไปทางใต้มีแต่ใส่เดือนเลยครับนี่ นี่ไปใส่เบ็ดครับ ไปใส่เบ็ดเอียนครับนี่ คุยไปมีแต่ นี่คือตะลุยแลนสับสางครับนี่ ที่ผมไปจับมาเลี้ยงไว้ครับนี่ นอนครับ กุ้ยขึ้นมาเห็นแต่ แถวสระเลยครับ อืม ใส่เบ็ดเอียนมานี่ใส่เอ็ดเบ็ดเนี่ย ตัดครับ ว่าต้องเอาไปลายคือใส่เบ็ดกบกับใส่เต้นตึงโตครับอันนี้ อันนี้ตัวหนึ่งอะสิตัดได้สามครับ อืม อืมครับ อันนี้คือสิพ่อแล้วครับ
ลาบบ่วะ
นี่ก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
อู้
อันนี้ก็หลายแล้วนี่ มื้อนี้ก็ มาใส่เบ็ดอีกครับใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลานี่ครับ ใส่อยู่ห้วยนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเอียนแถวนี้แหละครับพักโป่งครับอยู่หนองนี่สวย อ่า พาพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้อง วันนี้มาลองใส่อยู่ห้วยอีกแล้วครับ ว่าสิมีเอียนบ่ครับนี่ ก็ใส่หาไปแต่ละครับนะ ใส่เหยื่อขีดเดือนนี่แหละ ใส่เหยื่อไส้เดือน ครับนี่เบ็ดโฟมเลยครับพี่น้อง เบ็ดโฟมครับ ใส่เบ็ด เอียนครับใส่เอียนใส่ปลาครับได้ปลาก็เอาปลาครับเอาเอียนได้เอียนก็ได้เอาเอียนแหละครับเนาะ ให้แต่มันถึกนะพี่น้อง บ่ได้เลือกครับ ใส่เบ็ดโฟมครับ ได้แล้วก็ต้องเกี่ยวไว้พี่น้อง ครับ ต้องเกี่ยวไว้ใน กระโปรงนี่ครับ ถ้ามันถือก็มันก็สิดึงจมไปหายไปครับบ่ฮู้หาบ่เห็น ก็ต้องเกี่ยว กับเครือให้กับอิหยังก็ไว้ครับอย่าให้มันดึงไปครับ ปลาก็บ่อนหลายอยู่พี่น้อง กินเบ็ดบ่ครับ ให้เบิ่ง อืม ครับ ใส่เดือนครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนอันนี้ ครับถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้อง ช่วงแรกนี่ก็ให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับมื้ออื่นเช้าจั่งค่อยลุ้นกันใหม่ครับว่าสิมานบ่ครับมัน ครับมื้อนี้ก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ